ผมไคซากิ อาราตะ เพิ่งย้ายมาปีนี้เองครับ เลยยังไม่ได้เข้าชมรมอะไร มีเรื่องที่ยังไม่รู้อีกเยอะ เลยรู้สึกกังวลบ้าง แต่ยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ พูดได้เป็นทางการซะ ReLife รายงานฉบับที่ 8 สนุกกับชีวิตนักเรียน <laughs> เรื่องแนะนำตัวขอให้บอกตอนสัมภาษณ์งานทำมาไม่รู้กี่ครั้ง แค่นี้พื้นๆ คะริวเลนะ ปีที่แล้วอยู่ม.51 ค่ะ โทษทีนะคะ เผอิญเป็นหวัดนิดหน่อย อ๋อ ที่เป็นต้นเสียงไอในพิธีเมื่อเช้านี้น่ะเอง อยู่ชมรมวอลเลย์บอลค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไม่รู้จักใครเลย งั้นอย่างน้อยเริ่มจำชื่อคนที่นั่งอยู่รอบๆก่อนละกัน คะริว คนที่ไอ คะริว คนที่ไอ ผม โอกะ คาซุโอมิ เคยอยู่ม.51 ครับ อยู่ชมรมกลับบ้านครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ โอกะ ผู้ชายหลั่นล้า โอกะ ผู้ชายหลั่นล้า โอโนยะ อันค่ะ เพิ่งย้ายมาปีนี้เหมือนกัน เช้านี้มาถึงก็หลงทางเลยมาสาย ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มีนักเรียนเพิ่งย้ายมาใหม่นอกจากเราด้วย หืม ย้ายมาใหม่เหมือนกัน ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะ ไคซากิคุง <laughs> เหรอ อะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> โอโนยะย้ายมาใหม่เหมือนกัน โอโนยะย้ายมาใหม่เหมือนกัน นี่อย่าบอกนะว่า งานนี้ เราเข้าใกล้สาวม.ปลายได้โดยถูกกฎหมาย กินเด็กไม่โดนจับ <laughs> โอ้ เอาละเซ ใจเต้นขึ้นมาทันที <laughs> ติ้งตัง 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 หืม พิธีปฐมนิเทศกับโฮมรูมเสร็จหมดแล้ว วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วสินะ <laughs> จะได้ถามคุณโยอาเคให้หายสงสัยสักที หืม เอาละ จากนี้จะให้พัก10 นาที ตั้งแต่คาบต่อไปจะเริ่มเทศเลย <laughs> จะเริ่มเทสเลย ทุกคนกลับมานั่งประจำที่ก่อนเวลาด้วยนะ โอเคนะ งั้นทุกคนยืนตรง เคารพ ฮะ เทส คาบต่อไปเนี่ยนะ ฮะ สายตาอาฆาต ลุกลี้ลุกลน <laughs> เฮ้อ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอ๊ะ ทำหน้าแบบนั้นแสดงว่าไม่รู้เรื่องสินะ ชายผู้อ่านสีหน้าคนอื่นออก โยอาเค <laughs> ตอนทำสัญญา ผมให้ตารางกำหนดการไปหมดแล้วนะครับ <sighs> ยิ้มอะไรของมันวะ ไอ้คนเพี้ยนจอมซาดิสนี่ เล่นเรามากไปแล้ว ผู้ชายอ่านสีหน้าคนอื่นไม่ออก ไคซากิ จะเทสตั้งแต่มาเรียนวันแรก คิดอะไรวะโรงเรียนนี้ ตูไม่ได้เตรียมตัวมาสักอย่าง จบกัน See you next report ม.6 เหรอ ตั้ง10 ปีมาแล้ว จะยังจำได้เหรอ จะทำได้สักข้อไหม โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ